ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน ห้า คู่นะครับคู่แรกเป็นทางด้านของบอลกันโชซีอาอิตาลีนะครับห้าทุ่มครึ่งครับเริ่มกันที่ซาแลนิตาน่าครับเจอกับทางด้านของอูดิเนเซ่นะครับคู่สองตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับเป็นทางด้านของกายารี่ครับเจอกับทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับลาลิก้าของสเปนสองคู่ครับเป็นทางด้านของเกตาเฟ่ครับเจอกับทางด้านของอาราเบสในเที่ยงคืนครึ่งนะครับตีสองครึ่งเป็นทางด้านของราโย บาเยกาโน่ครับเจองานหนักทีเดียวครับวันนี้เจอแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ข้ามกันไปที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับตีสองสิบห้านาทีเป็นทางด้านของริโออาฟครับเจอกับทางด้านของปอโต้นะครับทั้งหมดห้าคู่วันนี้ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้ารับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเรานะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปครับทักทายกันมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ครับอิตาลีของเรานะครับกันโชซีอาอิตาลีซาแลนิตาน่าครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้เจอกันมาสี่นัดเองนะครับเพิ่งเคยเจอกันมาครับเป็นทางด้านของซาแลนิตาน่าชนะไปสองนัดครับเสมอกันหนึ่งนัดอูดิเนเซ่ชนะได้หนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านของซาแลนิตาน่าซาแลนิตาน่าชนะไปสามประตูต่อสองครับก่อนหน้านั้นครับเสมอกันไปครับบ้านของอูดิเนเซ่ ศูนย์ศูนย์ อูดิเนเซ่เคยมาเยือนแล้วก็ชนะได้ครับในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับสกอร์สูงสองครับสกอร์ต่ำสองนัดล่าสุดสกอร์สูงครับยิงกันถึงห้าประตูทีเดียวผลงานของซาแลนิตาน่าบ้างนะครับเปิดฤดูกาลเนี่ยไปยันเสมอกับโรม่ามาได้ครับสองประตูต่อสองก่อนหน้านั้นบอลถ้วยชนะเตนาน่านะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์สถิติยี่สิบนัดของซาแลนิตาน่าครับชนะเจ็ดเสมอสิบเอ็ดนะครับแพ้ไปสองหนักไปทางด้านเสมอเลยนะครับเป็นบอลรองที่ทำเงินได้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวเปิดตลาดไปสิบเก้านัดทำเงินไปสิบห้านัดเลยนะครับแพ้ไปแค่สี่นัดเท่านั้นเองครับสกอร์สูงเก้าครับสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนัดหน้าซาแลนิต้าไปเยือนเลเช่นะครับทางด้านของอูดิเนเซ่บ้างครับนัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับยูเว่ในนัดเปิดฤดูกาลครับสามประตูต่อศูนย์คาบ้านเลยนะครับก่อนหน้านั้นบอลถ้วยครับก็เอาตัวรอดไปได้นะครับชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งสถิติยี่สิบนัดนะครับทำชนะไปเก้าครับเสมอสองแพ้ไปเก้าแฮนดิแคปเปิดมาสิบเก้านัดทำเงินไปแปดนัดครับแพ้ไปสิบเอ็ดนัดสกอร์สูงสิบเอ็ดสกอร์ต่ำเก้านะครับนัดหน้านะครับทางด้านของอูดิเนเซ่เจอโฟรซิโนเน่ครับในบ้านของตัวเองคู่นี้ไปดูราคากันต่อเลยนะครับราคาเป็นทางด้านของอูดิเนเซ่นะครับเปิดราคามาอยู่ที่ราคาปปนะครับน้ำล้นนะครับทางด้านของราคาหลักเนี่ยอยู่ที่ราคาเสมอครับน้ำขาวนะครับสกอร์สูงไปที่สองลูกครึ่งครับน้ำล้นเช่นกันนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลายังมองว่าทางด้านของอูดิเนเซ่ครับแฮนดิแคปยังให้เหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับซาแลนิตาน่าเล่นในบ้านถือว่าได้เปรียบนะครับทั้งเสียงเชียร์แล้วก็ทั้งขวัญและกำลังใจนะครับเล่นในบ้านนะครับทางด้านของอูดิเนเซ่ยังงมหาเป้าไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะครับคู่นี้เหลาร้อยหลายังมองว่าทางด้านของซาแลนิตาน่าครับน่าจะมีโอกาสที่เก็บแต้มได้ในนัดนี้ นะครับไม่หนึ่งแต้มก็สามแต้มไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับซาแลร์นิตาน่าในนัดนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่อูดิเนเซ่ครับราคาเสมอหรือราคาปปน้ำบวกสิบก็ยังสวยอยู่ครับในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านของกายารี่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของอินเตอร์ชนะได้ครับสามประตูต่อหนึ่งในบ้านของกายารี่ด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นอินเตอร์มิลานนะครับชนะได้ในบ้านนะครับ สี่ศูนย์ ก็ หนึ่งศูนย์ เจอกันมาทั้งหมดสิบนัดหลังนี้นะครับกายารี่ชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับเสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ทางด้านของอินเตอร์มิลานชนะได้ถึงแปดนัดนะครับเปิดตลาดไปสิบนัดกายารี่ทำเงินได้แค่สามนัดครับเจ็ดนัดที่เหลือเป็นอินเตอร์มิลานทั้งนั้นนะครับทำเงินกินแฮนดิแคปมาได้ครับสกอร์สูงเจ็ดครับสกอร์ต่ำสามนะครับผลงานของกายารี่ก่อนนะครับเปิดฤดูกาลเนี่ยไปเยือนโตริโน่ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีครับนัดนั้นเนี่ยนั่งมองอยู่นั่งดูอยู่ก็ถือว่ากายารี่ครับเล่นได้ดั่งใจมากเลยนะครับเสมอกับโตริโน่ไปในนัดแรกนัดเปิดฤดูกาลศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกับปาเลโมครับในบอลถ้วยครับแล้วก็ต่ออ่าช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับก็เอาชนะไปได้นะครับทางด้านของกายารี่ผลงานยี่สิบนัดครับสถิตินะครับชนะสิบเอ็ดเสมอแปดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาอย่างสวยสดงดงามนะครับเปิดตลาดไปสิบแปดนัดครับทำเงินไปสิบนัดเจ้าไปสองครับแพ้ไปหกสกอร์สูงเก้าสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนะครับนัดหน้ากายารี่ไปเยือนโบโลญญานะครับมาดูทางด้านของอินเตอร์มิลานบ้างนะครับเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับเปิดฤดูกาลมาครับเอาชนะทางด้านของมอนซ่าไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์ในการอุ่นเครื่องเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะได้ถึงสามนัดไม่ว่าจะชนะเรดบูลซาบวกนะครับชนะปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเสมอกับอัลนาเซอร์นะครับสถิติยี่สิบนัดของอินเตอร์มิลานนะครับชนะสิบห้าเสมอสองแพ้แค่สามนัดเท่านั้นเองครับเปิดแฮนดิแคปไปยี่สิบนัดทำเงินไปสิบสี่นัดครับเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปห้าสกอร์สูงสิบเอ็ดสกอร์ต่ำเก้านะครับนัดหน้าอินเตอร์มิลานเจองานยากต่อเลยครับสองนัดติดเจอฟิออเรนติน่าในบ้านนะครับกับเจอเอซีมิลานในบ้านทำศึกมิลานดาร์บี้นะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับเปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเต็มครับกายารี่เป็นรองที่น้ำขาวนะครับสกอร์สูงแฮนดิแคปไปกันที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำลบสิบราคารองเนี่ยอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับน้ำบวกสิบสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับมีโอกาสที่เก็บสามแต้มได้มากกว่านะครับกายารี่ถึงแม้ว่าจะเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้ครับแต่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีในฤดูกาลที่แล้วนะครับเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องกินแฮนดิแคปได้ต่อเนื่องด้วยครับแต่เมื่อเจอกันทีไรครับก็เป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับที่จะออกทางทำเงินได้ตลอดนะครับคู่นี้อินเตอร์มิลานน่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับแต่ก็ต้องลุ้นกันที่เมตรที่สองอาจจะต้องเอาหูเข้าแลกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่อินเตอร์มิลานครับลูกควบลูกครึ่งหรือหนึ่งลูกเต็มครับน้ำก็ยังสวยอยู่ครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับข้ามกันไปที่ สเปนกันบ้างนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของเกตาเฟ่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของอาราเบสนะครับคู่นี้เจอกันมาเนี่ยหกนัดหลังเสมอกันทั้งนั้นนะครับสกอร์สุดฮิตอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ ครับนัดล่าสุดบ้านของเกตาเฟ่มีใบแดงด้วยนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองเจอกันมาสิบนัดครับเกตาเฟ่ชนะได้หนึ่งนัดเสมอกันถึงเจ็ดนัดนะครับทางด้านของอาราเบสชนะได้สองนัดแต่ชนะได้ในบ้านนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดเกตาเฟ่ทำเงินไปสองครับเจ้าไปหนึ่งอาราเบสทำเงินได้ถึงเจ็ดนัดสกอร์สูงสามครับสกอร์ต่ำเจ็ดนะครับผลงานล่าสุดสองนัดที่เปิดฤดูกาลมาของลาลิก้านะครับเกตาเฟ่เพิ่งบุกไปเยือนคีโรนามาแล้วโดนอัดมาแพ้ไป สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอกับบาร์เซโลนาได้นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในบ้านนะครับถือว่าเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะดีครับเกมเยือนยังต้องตามหาตัวเองอยู่นะครับเกตาเฟ่สถิติยี่สิบนัดครับชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้แปดครับเปิดตลาดมาสิบเก้านัดทำเงินไปสิบครับเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปแปดสกอร์สูงแปดครับสกอร์ต่ำสิบสองนัดหน้าเกตาเฟ่เจอเรอัลมาดริดเลยนะครับไปเยือนด้วยนะครับทางด้านของอาราเบสบ้างนะครับนัดล่าสุดสไพรส์นะครับชนะเซบีย่ามาได้สี่ประตูต่อสามแบบสุดมันนะครับก่อนหน้านั้นเปิดฤดูกาลไปเยือนคาดิสแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับสถิติยี่สิบนัดของอาราเบสนะครับชนะแปดเสมอแปดแพ้สี่เปิดตลาดไปสิบเก้านัดทำเงินได้แค่สิบเอ็ดนัดนะครับเอาไปหนึ่งแพ้ไปเจ็ดสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสิบสี่นะครับเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยทางด้านของอาราเบสดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับอาราเบสนัดต่อไปครับเจอกับทางด้านของบาเลนเซียนะครับเล่นในบ้านหลังจากนั้นออกไปเยือนทางด้านของราโยนะครับมาดูราคาของคู่นี้กันต่อครับเป็นทางด้านของเกตาเฟ่ครับเปิดราคามาที่ราคาปปครับน้ำลบสิบคู่นี้เหมือนจะออกได้สามหน้าเลยนะครับสกอร์สูงแฮนดิแคปสูงอยู่ที่ครึ่งควบสองน้ำลบสิบเช่นกันนะครับต่ำแน่ๆนะครับคู่นี้อาจจะจบศูนย์ศูนย์หรือไม่งั้นก็หนึ่งศูนย์หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าทางด้านของเกตาเฟ่ครับได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านดูจากการเล่นกับบาร์เซโลนาแล้วครับถนัดเกมรับมากกว่าแล้วก็สวนกลับนะครับมีโต้มีเถียงแต่ก็เกมรุกก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับสำหรับเกตาเฟ่อาราเบสเล่นค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากกว่านะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวมากกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าทางด้านของอาราเบสน่าจะเก็บแต้มได้ออกจากเกตาเฟ่ได้ในนัดนี้ครับให้รองที่ ให้รองที่อาราเบสครับราคาปปครับน้ำลบสิบสวยๆครับหรือเป็นครึ่งลูกน้ำบวกสิบ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ก็ยังสวยอยู่ครับในคู่นี้ครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับของสเปนนะครับเป็นทางด้านของราโย บายากาโน่ครับเจอกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับกันดึกทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นัดล่าสุดครับแอตเลติโกมาดริดบุกมาเยือนแล้วก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนั้นนั้นเสมอกันในบ้านของแอตเลติโกมาดริดครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเจอกันมาสิบนัดราโยยังไม่เคยชนะแอตเลติโกมาดริดนะครับเสมอกันสองนัดแอตเลติโกมาดริดชนะไปแปดนัดนะครับเปิดตลาดไปสิบนัดราโยทำเงินได้สี่ครับเอากันไปหนึ่งนัดแล้วก็ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดยิงได้เนี่ยทำแฮนดิแคปได้ถึงห้านัดนะครับตกสกอร์สูงต่ำเนี่ยนี้หนักไปทางด้านสกอร์ต่ำทั้งนั้นเลยครับไม่ค่อยจะยิงกันเท่าไหร่นัดล่าสุดสกอร์สูงนะครับสิบนัดเนี่ยสกอร์สูงอยู่สองนัดนะครับสกอร์ต่ำแปดนัด นะครับทางด้านของราโยบ้างครับโชว์ผลงานโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับบุกไปเยือนอัลเมเรียได้ สองศูนย์ นัดล่าสุดครับไปเยือนกรานาดาก็ชนะได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับตียี่สิบนัดครับชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้แปดนะครับตลาดมายี่สิบนัดทำเงินไปสิบเอ็ดนัดแพ้ไปเก้าก็สูงสิบสามสกอร์ต่ำเจ็ดนะครับสองนัดล่าสุดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่วันนี้มาเจอของจริงเลยครับทำได้หรือไม่นะครับสำหรับราโยโยนัดหน้าไปเยือนรีเบติสนะครับดูทางด้านของแอตเลติโกมาดริดบ้างนะครับล่าสุดนะครับซ้อมแบบปิดนะครับเจอกับนูมาเซียในการอุ่นเครื่องชนะไป สองศูนย์ นะครับเรียกความมั่นใจมาได้เยอะพอสมควรหลังจากที่ไปเยือนรีเบติสก่อนหน้านั้นในลีกนะครับเสมอไป ศูนย์ศูนย์ นัดเปิดฤดูกาลชนะกรานาดาไป สามหนึ่ง นะครับว่าฟอร์มยังดูดีอยู่นะครับลูกทีมของซิโมเน่นะครับตียี่สิบนัดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้สี่นะครับตลาดไปสิบเก้านัดทำเงินไปแปดเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปสิบครับสกอร์สูงสิบสองสกอร์ต่ำแปดหน้าแอตเลติโกมาดริดกับเซบีย่าครับมันอีกหนึ่งคู่เลยครับคู่นี้นะครับสำหรับราคานี้ครับไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำลบสิบครับก็สูงไปกันที่สองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำขาวคู่นี้ยังมองว่าแอตเลติโกมาดริดเหนือกว่านะครับทั้งแฮนดิแคปแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับฐานทีมดีกว่าอยู่แล้วแต่ทางด้านของราโยครับจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับสองนัดล่าสุดนะครับคลีนชีทมาได้ด้วยครับเอาชนะสกอร์ห่างถึง สองศูนย์ ทั้งสองนัดมาแล้วนะครับใจเนี่ยเต็มข้อเลยครับนัดนี้อาจจะต้องรับแล้วก็รอสวนกลับนะครับตามสไตล์ถนัดของราโยการนี้ก็หมายมั่นปั้นมือครับที่จะไปเล่นบอลยุโรปถ้วยเล็กแหละครับสำหรับราโยแอตเลติโกมาดริดหมายก็แชมป์เลยครับยังไม่แพ้ใครเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ราโยเนี่ยแน่นกว่านะครับนี้ยังเชื่อว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดอาจจะโหมบุกเข้าใส่ครับอาจจะมีรอยรั่วอยู่ทางด้านของกองหลังนะครับฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ราโยบายากาโน่ครับเดือดเดือดแบบนี้ครับอย่าเอาอะไรไปขวางแล้วกันนะครับให้รองที่โยบายากาโน่ครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันไปอีกหนึ่งคู่ครับไปดูกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของริโออาฟนะครับเจอกับทางด้านของปอโต้ครับในศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานะครับนี่เจอกันมาในบ้านของปอโต้นัดล่าสุดปอโต้ชนะไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นริโออาฟชนะได้ในบ้านนะครับ สามหนึ่งเจอกันมาสิบนัดริโออาฟชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของริโออาฟนั่นแหละครับหน้านั้นเสมอกันไป สองสอง ก็ทางด้านของปอโต้ครับชนะได้เจ็ดนัดจากสิบนัดที่ลงสนามนะครับการทำเงินครับที่แค่เปิดมาสิบนัดริโออาฟทำเงินไปหกนัดครับเจ้าไปหนึ่งโต้ทำเงินได้แค่สามนัดเท่านั้นนะครับหนักไปทางด้านของแฮนดิแคปเนี่ยเองทีเดียวเลยครับปอโต้ต่อกับทีมไหนในลีกนะครับสกอร์สูงห้าครับสกอร์ต่ำห้านะครับนัดล่าสุดเนี่ยเป็นสกอร์ต่ำนะครับ ประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับสำหรับปอโต้ด้านของริโออาฟบ้างนะครับเปิดฤดูกาลมาสองนัดนะครับจะแพ้ในนัดล่าสุดที่ไปเยือนเอสโตริลครับแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นครับชนะชาเวสได้ในบ้านครับสองประตูต่อศูนย์นะครับสถิติยี่สิบนัดของริโออาฟเจ็ดเสมอห้าแพ้แปดครับเปิดตลาดไปสิบเจ็ดนัดทำเงินไปเก้าเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปเจ็ดสกอร์สูงแปดครับสกอร์ต่ำสิบสองนะครับหน้าริโออาฟไปเยือนซาเพียนะครับทางด้านของปอโต้บ้างครับนัดล่าสุดชนะฟาเลนเซ่มาได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนัดเปิดฤดูกาลไปเยือนโมไลเลนเซ่ชนะได้ สองหนึ่ง เช่นกันนะครับไม่ค่อยหักขาดแฮนดิแคปเท่าไหร่นะครับต่อเยอะแต่ยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับสกอร์ห่างแถมเสียประตูอีกต่างหากนะครับตียี่สิบนัดชนะสิบห้าเสมอสองแพ้สามครับแต่แฮนดิแคปเปิดมาสิบแปดนัดทำเงินได้แค่เจ็ดนัดครับแพ้ถึงสิบเอ็ดสกอร์สูงสิบเอ็ดครับสกอร์ต่ำเก้านะครับของปอโต้นัดหน้าเจออาโรกาครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อเลยครับราคามาครับเป็นทางด้านของปอโต้นะครับแฮนดิแคปอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเต็มนะครับทางด้านของริโออาฟอยู่ที่น้ำขาวเกือบน้ำลบสิบครับสกอร์สูงเป็นที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำเต็มนะครับคู่นี้น่าเล่นมากกว่านะครับสำหรับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งน้ำขาวนะครับของปอโต้ครับเหนือกว่านะครับมาเยือนริโออาฟในนัดนี้ครับแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของริโออาฟเนี่ยไม่ง่ายสำหรับปอโต้ครับแต่ถ้าจะให้เก็บสามแต้มได้เนี่ยปอโต้ชนะ หนึ่งศูนย์ น่าจะมีครับแต่ลูกที่สองเนี่ยอาจจะต้องเอาหูเข้าแลกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าโต้ครับน่าจะทำเงินได้ครับให้ต่อที่ปอโต้นะครับราคาควบลูกครึ่งครับจังหนับรับตังกันครบห้าคู่ครับค่ำคืนนี้ทวนกันอีกทีนึงครับสำหรับค่ำคืนนี้ห้าคู่ทั้งหมดแรกครับซาแลนิตาน่าเจออูดิเนเซ่ครับคู่นี้อูดิเนเซ่เปิดต่อมาที่ราคาปปคู่นี้ให้รองที่เจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่านะครับในราคาปปหรือครึ่งลูกนะครับสองครับกายารี่กับอินเตอร์มิลานนะครับกายารี่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับกินแฮนดิแคปมาได้ต่อเนื่องนะครับเล่นในบ้านด้วยครับสำหรับน้องใหม่ในฤดูกาลนี้แต่ทางด้านของอินเตอร์มิลานครับค่อนข้างที่จะห่างชั้นกับกายารี่พอสมควรเปิดราคามาที่ครบลูกครึ่งสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับมองว่านี้น่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ลุ้นกันที่สกอร์ห่าง สองศูนย์ ให้อินเตอร์มิลานต่อที่ควบลูกครึ่งครับคู่ที่สองครับคู่ที่สามครับเฟ่กับอาราเบสนะครับเกตาเฟ่เล่นในบ้านนะครับเคยเสมอกับบาซ่ามาแล้วด้วยนะครับในบ้านนัดนั้นเล่นค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับทางด้านของอาราเบสครับทีเด็ดที่ขาดมากกว่านะครับจบสกอร์เนี่ยคมกว่าด้วยนะครับเกตาเฟ่ถึงจะมีเกมรับที่ดีนะครับแต่เกมรุกไม่ค่อยจะลงตัวกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคู่นี้มองว่าน่าจะจบที่เสมอนะครับให้ลองที่อาราเบสครับราคาครึ่งลูกครับไปครับราโย่ บาเยกาโน่กับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับมาดริดเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกนะครับตามหมีต่อมาขาแล้วก็น้ำเยอะน้ำสวยทีเดียวนะครับก็ยังเชื่อว่าครับคู่นี้ทางด้านของราโยเล่นในบ้านนัดแรกของฤดูกาลนี้เลยนะครับหลังจากที่นัดเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเป็นทีมเยือนทั้งสองนัดแล้วก็เอาชนะมาได้ทั้งสองนัด ดีจัดเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเจอทีมอันดับใกล้ๆกันนะครับนัดนี้อันดับค่อนข้างที่จะห่างกันนะครับสำหรับมาตรฐานทีมทั้งสองที่ห่างกันพอสมควรนะครับแอตเลติโกมาดริดดูดีกว่าแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้อาหมีน่าจะกินราโยย่าครับให้รองที่ราโย่ บาเยกาโน่ครับราคาครึ่งลูกครับสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสซูเปอร์ลิก้านะครับริโออาฟเจอกับปอโต้นะครับริโออาฟเล่นในบ้านถือว่าเหนียวแน่นนะครับใครจะมาเก็บแต้มเนี่ยยากนะครับทางด้านของปอโต้ครับเป็นทีมยักษ์ใหญ่อยู่แล้วในลีกนี้นะครับแม้ว่าจะเปิดแฮนดิแคปมาแพงนะครับแฮนดิแคปอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับไม่ค่อยจะผ่านกันเท่าไหร่สำหรับปอโต้นะครับว่าจะเจอทีมไหนๆนะครับยิงไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปแต่นัดนี้ครับเชื่อว่าปอโต้น่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับแล้วก็น่าจะผ่านแฮนดิแคปลุ้นกันที่เม็ดที่สองแล้วก็เอาหูเข้าแลกอีกหนึ่งข้างนะครับให้ต่อที่ปอโต้ครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดห้าคู่นะครับค่ำคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของเราร้อยหลานะครับแล้วก็ขอฝากไว้หนึ่งช่องทางครับ ไลน์แอดของเรานะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับสามารถมาร่วมครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหล่าร้อยหลามาร่วมติดดาว วี พี กับเราได้นะครับแอดมาได้ที่ไซครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมานะครับนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ